าวไปแล้ว เราเห็นปัญหาเราเห็นความไม่เป็นธรรมในสังคมมากมาย เราอยู่เฉยไม่ได้ เราจึงต้องออกมา อยู่ไม่เป็น ตั้งแต่วันนั้น วันที่เราเริ่มต้น มีแต่คนถากถางมีแต่คนเสียดสีมีแต่คนไม่เชื่อมั่นมีแต่คนดูถูกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกสังคมนี้เปลี่ยนแปลงไม่ได้ เป็นไปไม่ได้หรอกการเมือง สกปรกเกินไป เป็นไปไม่ได้หรอก การเมืองคือเรื่องผลประโยชน์เขาไม่ยอมให้คุณ เข้าไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงอนาคตของประเทศหรอก ผมไม่เชื่อครับทุกท่าน ผมเชื่อว่าถ้าเรามีความจริงใจ นะครับอยู่ที่นี่หรือเปล่าครับ คุณมณฑลโพคายเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคอนาคต เขาไปทำอะไรทราบไหมครับ แม้แต่ในกรุงเทพเองในชุมชน ของคนที่เป็นชั้นคนชนชั้นกลางระดับล่างหรือชุมชนของคนชนล่างยังมีผู้ป่วยติดเตียงที่พิการอีกจำนวนมหาศาล แล้วผู้ป่วยติดเตียงที่พิการเหล่านี้หลายคนไม่เข้าใจสิทธิ์ ที่ตัวเองจะได้รับบริการจากภาครัฐ มณฑลโพคายในฐานะสส เมื่อไปเจอคนต่างๆเหล่านี้รีบพาผู้ป่วยติดเตียงที่พิการไปลงทะเบียนกับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เขาได้รับสิทธิ์ที่เขาควรจะได้รับนั่นก็คือสำหรับหลายคน แต่สำหรับอีกหลายคน 600-700 บาทต่อเดือน สามารถบรรเทาภาระความเดือดร้อนทางเศรษฐกิจของครอบครัวได้อย่างมหาศาล พวกเราอย่างที่พวกเรารู้กันดี ครอบครัวใดที่มีผู้ป่วยติดเตียงครอบครัวใดที่มีคนพิการก็จะรู้ว่าความตึงเครียดในครอบครัวมันมากกว่าค่าเฉลี่ยของครอบครัวปกติทั่วไป ถ้ามณฑลโพคายอยู่เป็น ถ้ามณฑลโพคายไม่ได้มาเดินร่วมทางกับเรา ลองคิดดูสิว่าครอบครัวอีกหลายครอบครัว ก็จะไม่ได้เข้าถึงสิทธิ์ที่เขาพึงมี จะเข้าไม่ถึง เบี้ย คนพิการ แต่มณฑลโพคายพาพวกเขาออกมาไปจดทะเบียนกับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องความเดือดร้อนในชีวิตของครอบครัวเหล่านั้นก็ไม่เกิดขึ้น ทุกท่านครับ และนั่นคือเหตุผลที่เราตั้งพรรคการเมืองเพราะเราเชื่อมั่นว่าการเมืองเป็นเครื่องมือที่ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนดีขึ้นได้ ความทุกข์ยากความลำบากในชีวิตไม่ใช่เรื่องของบุญกรรม โหยหานั่นคือปลายทางการเดินทางของเราเราต้องการเห็นประเทศไทย ที่มีเทคโนโลยีของตัวเองที่ไม่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างชาติเราต้องการเห็นประเทศไทยที่เราสร้างอุตสาหกรรมก้าวหน้า อุตสาหกรรมที่ตอบโจทย์ของประชาชนด้วยเทคโนโลยีด้วยฝีมือด้วยศักยภาพของเราไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมรถไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมรถเมล์ ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมกำจัดขยะไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมสีเขียวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมอีคอมเมิร์ซไม่ว่าจะสร้างอุตสาหกรรม e-government เราอยากเห็นการสร้างอุตสาหกรรมต่างๆเหล่านี้ด้วยเทคโนโลยีของคนไทยที่จะนำมาซึ่งงานที่มีคุณภาพ งานสำหรับทุกคนที่ทำให้ทุกคนใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างเปี่ยมไปด้วยความคนอย่างเท่าเทียมกัน ไม่มีเศรษฐกิจผูกขาด ได้รับการยอมรับได้รับการเคารพนับถือจากนานาชาติ เพราะเรามีจิตใจที่อบอ้อมอารีพร้อมที่จะเดินพร้อมที่จะช่วยเหลือประเทศเพื่อนบ้านเมื่อเขาลำบาก พร้อมที่จะนำพวกเขา ต่อสู้และเดินไปข้างหน้าต่อสู้กับความยากจนต่อสู้กับความเหลื่อมล้ำ ไปด้วยกัน นี่คือประเทศไทยที่เราทวินหา เราต้องการประเทศไทย ครับ การเกิดขึ้นและการดำรงอยู่ของพรรคอนาคตใหม่ไม่ได้เริ่มต้นจากความเกลียดชัง แต่เริ่มต้นจากความรัก รักในเพื่อนมนุษย์รักใน คนในสังคมเดียวกันที่อยู่ในประเทศเดียวกัน และด้วยความรักนั้นจึงก่อเกิดเป็นการเดินทางแห่งนี้ จึงก่อเกิดเป็นถนนสายนี้ขึ้น หลายคนบอกว่าหัวรุนแรงเกินไปหรือเปล่าการเปลี่ยนแปลงที่ เราเสนอ จะทำให้ สังคมมันพังเพราะเปลี่ยนแปลงเร็วของการเปลี่ยนแปลง ของโลกมนุษย์หรือเปล่าคุณเห็นความเสื่อมโทรมของสิ่งแวดล้อมหรือเปล่า คุณเห็นความยากจนคุณเห็นความอัตคัดหรือเปล่า สิ่งที่เราต้องกลัวในวันนี้ ไม่ใช่กลัวว่าเราจะเปลี่ยนแปลงเร็วเกินไป สิ่งที่เราต้องกลัวก็คือถ้าเรายังอยู่เป็นถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างจะสายเกินการครับ ประเด็นที่สำคัญอีกเพราะการกล้าที่เราความที่เรากล้าอยู่ให้เป็น มันหมายถึง เรามองเห็นความเป็นไปได้ มันหมายถึงการที่เรามองเห็นความเป็นไปได้